สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับมาพบกับการแข่งขันกระโดดสูงนะครับทุกคนของแก๊ง zoonomaly นะครับทุกคน เรามาดูกันนะครับว่าในแก๊งของ zoonomaly นี้จะมีตัวไหนที่กระโดดได้สูงที่สุดเลยนะครับทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นมีปริศนามาอีกแล้วนะครับสำหรับแก๊ง zoonomaly ก็ให้ปริศนามานั่นก็คือ 12 บวก 12 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยโอ้โห น้องๆนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับถ้าใครรู้คำตอบว่า 12 บวก 12 เท่ากับเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนใครคิดว่าตอบถูกต้องก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนมาเรามาดูการแข่งขันกระโดดสูงของแก๊ง zoonomaly กันเลย Let's go และนี่ก็คือแก๊งของสวนสัตว์ zoonomaly ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะวิ่งกระโดดแล้วนะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นตึกหลายๆชั้นแบบนี้นะครับทุกคน ว่าจะมีตัวไหนที่สามารถกระโดดขึ้นไปด้านบนสุดนู่นได้บ้างนะครับทุกคนสำหรับไอ้ตัวแรกของเราก็จะเป็นไอ้เจ้ากบตัวนี้นะครับผมให้มันอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่วิ่งช้ามากๆเลยอันนี้นี่เราวิ่งให้ดูจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหนี่คือวิ่งเร็วสุดนะครับนี่คือมันเดินแล้วก็วิ่งโอ้โหอ่ะมาเราจะมากระโดดเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับว่าจะกระโดดสูงขนาดไหนไอ้เจ้ากบไปเลยตอนนี้ฉันวิ่งเต็มที่ของฉันแล้วอึบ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  โอ้โหโอ้ยังไงอะลองดูหน่อยที่กระโดดกระโดดอะตืบเฮ้ยกระโดดสูงอยู่นะครับแต่ว่ามันวิ่งมันจะกระโดดไม่ถึงอ่ะวิ่งไปอีกวิ่งไปอีกนิดนึง ว่าจะไปอยู่ที่ชั้นไหนนะครับถึงหรือยังโอเค3 2 1ไป ได้หรือยังถึงไหมถึงไหมอ่ะเจอโอ้ยเดี๋ยวชั้นไหนวะเนี่ย ยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ยโอ้ยไอ้เจ้ากบทำไมแก โอ้ยแกกระโดดช้ามากๆเลยอ่ะนี่ขึ้นไปเลยยังไงถึงไหมถึงไหมชึบ อยู่ชั้นนี้เลย <laughs> ฉันมั่นใจว่าฉันต้องได้ที่หนึ่ง โอ้โหไอ้เจ้ากบถือว่า กระโดดสูงอยู่นะครับทุกคนอุ้ยว่าแต่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ชั้นไหนมองไม่เห็นเลยนะครับทุกคนว่ามันอยู่ชั้นไหน อยู่ไหนไม่รู้อ่ะนี่ไงเนี่ยเจอแล้วเนี่ยนู่นนะโอ้โห โอเคตัวถัดมากันเลยนะครับตัวถัดมาเราก็จะให้เป็นไอ้เจ้าปลาปีรัญญาตัวนี้เลย <laughs> ฉันคือปลาที่สามารถอยู่บนบกได้แล้วก็บินขึ้นไปด้านบนได้ด้วยจืบกระโดดเฮ้ยเฮ้ย โหอยู่ชั้นเดียวกับไอ้เจ้ากบเลยนะครับทุกคนปลาปิรันย่าของเรา อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมองแทบไม่ค่อยเห็นนะครับนี่อยู่ชั้นนี้เลยนะครับชั้นที่ประมาณ 5-6 นะครับทุกคนนี่ ตรงนี้เลยอ่ะตัวถัดมานะครับไอ้เจ้ายีราฟนะครับโอ้โห ขออะไรนะเนี่ยเฮ้ยอย่ามาดูถูกกันนะเว้ยนี่ฉันจะวิ่งให้ดูวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งโอ้ย วิ่งช้าด้วยนะครับอ่ะนี่คือเส้นที่เราจะต้องกระโดดถึงไหม3 2 1ไป ชื่อโอ้ยยังไม่ถึงนะครับต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆกว่านี้อีก3 2 1ไป ตืบตืบนี่เอ้ยอยู่ชั้นเดียวกันเลยโอ้ยชั้นเดียวกันทั้ง3ตัวนะครับสำหรับไอ้เจ้ายีราฟนะครับ ตัวต่อมาคือโคอาล่า ฉันคือสัตว์ที่กระโดดได้สูงที่สุดฉันมั่นใจดูฉันเดินซะก่อนเอ้ยไม่ใช่สิฉันวิ่งฮ่อฮ่อฮ่อ โอ้โห วิ่งช้ามากๆเลยนะครับงั้นเราจะต้องไปน่าจะเลยเส้นไปอีกถึงจะกระโดดได้นะครับไม่งั้นน่าจะกระโดดไม่ถึง ไปแล้วไปแล้วยังไงจึ๊ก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 โอ้ยวิ่งโคตรช้าเลยโอเคเตรียมพร้อมนะครับ3 2 1ไปเลยไอ้เจ้าโคอาล่าหวังว่าแกจะที่หนึ่งนะเว้ยเอ้ยอ้าวอยู่ชั้นนี้นะครับโอ้โหโอเคงั้นให้มันอยู่ชั้นนี้แหละ โอ้ยอะไรวะเนี่ยที่จริงฉันต้องอยู่สูงกว่านี้สิวะทำไมฉันอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็เพราะว่าแกวิ่งช้าไงเพื่อน ต่อมานะครับก็เป็นไอ้เจ้าจิ้งจกนะครับโอ้โหปีศาจจิ้งจกอ่ะ3 2 1อุ้ยวิ่งเร็วมากๆตัวนี้ จืบโอ้ยเท่ากับเพื่อนนะครับทุกคน อันนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยอยู่ชั้นที่6ไหม1 2 3 4 5 6ชั้นที่6นะครับโอเค ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นไอ้เจ้าลิงจอ มาได้เวลาของฉันแล้วสินะที่จะต้องโชว์การกระโดดให้ดูแกดูด้วยว่าฉันคือหงอคง จบโอ้วิ่ง2มือนะครับอ่ะกระโดดเลยนะครับถึงไหมชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหนเอ้ยหล่นก่อนโอ้ยยังไม่ถึงชั้นโน่นเลยอยู่ชั้นที่5นะครับทุกคนโอ้ยไอ้เจ้าจ๋อ กระโดดถึงชั้นที่6แต่ว่าตกอยู่ชั้นที่5ต่อมาไอ้เจ้านกกระจอกเทศนะครับ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูฉันคือสัตว์ปีกมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ปีกของฉันมันหายไปแล้วเพราะว่าฉันกลายพันธุ์ไงเล่า <laughs> โอ้ยเดินช้ามากๆโอเค3 2 1ไปเลยชั้นไหนชั้นไหนชั้นตื้อโอ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นชั้นที่6นะครับสำหรับไอ้เจ้านกกระจอกเทศตอนนี้ยังไม่มีใครสูงกว่าชั้นที่6เลยนะครับ ต่อมาไอ้เจ้ากระต่ายกระต่ายผีไปเลย ชั้นไหนโอ้ชั้น6เหมือนกันนะครับโอ้ยวิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วเกินเจ้ากระต่ายก็ชั้น6นะครับต้องไว้ด้านหลังเดี๋ยวมันติดชืบ ต่อมานะครับก็คือไอ้เจ้าสลามนะครับทุกคนโอเค ไอ้เจ้าของเหลวนี่เลย อุ้ยวิ่งเร็วอยู่นะครับกระโดดฉันติดช่วยฉันด้วยฉันติดเพื่อนเอ้าโอ้ยกระโดดติดต้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่3 2 1ติดอีกไหมติดไหมติดเอ้าติดอีกแล้วครับทุกคนเอ้าตกอยู่ชั้นที่5อยู่ชั้นนี้เป็นเพื่อนโอ้ยอะไรวะเนี่ย ที่จริงฉันต้องอยู่ชั้นที่6ต่อมาเป็นไอ้เจ้าหมาป่านะครับที่จริงมันเป็นแมวนะครับแต่ผมมองว่าเป็นหมาป่ามันตัวเหมือนหมาป่าโอ้โห โคตรแรงเลย อยู่ชั้นที่6กับเพื่อนๆนะครับไอ้เจ้าหมาป่าเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เจ้าแมวแมวยิ้มอันนี้ก็เป็นแมวเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีเขี้ยวโอเค ไปเลย กระโดดชั้นที่ 6เหมือนเดิมโอ้ยโอ้ไม่สูงเลยนะเนี่ยโอ้อันนี้ขายาวต้องชั้นสูงแน่เลย แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าฉันคือแมงมุมที่มีขาเหนียวมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้ฉันเหลือแค่2ขาเท่านั้นเอ้ยหัวติดเอาหัวติด เอ้ยหัวติดครับทุกคนไอตัวนี้โอ้ย ตัวใหญ่เกินเอาใหม่3 2 1ไปติดถึงไหมชื่อติดอ๋อยังได้อยู่นะครับโอ้โหติดนิดนึงโอเคโอ้โห อยู่ชั้นที่6นะครับ ต่อมาก็คือฉันนี่แหละคือผู้ที่ดูแลสวนสัตว์ทั้งหมดฉันคือผู้ที่ฝึกให้สัตว์กระโดดได้ดูฉันสก่อนจอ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 วิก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 แล้วก็กระโดดอะเจิบ โอ้ my god อยู่ชั้นเดิมนะครับชั้นที่6นะครับโอ้อะไรวะเนี่ยทำไมฉันกระโดดได้ต่ำขนาดนี้ แกต้องดูฉันฉันนี่แหละคือไอ้หมีสุดโหดเลยไอ้เจ้าหมีโอเคขาโคตรยาวนะครับหวังว่าจะกระโดดได้สูงนะเพื่อน อยู่แล้วแหละฉันจะต้องกระโดดได้ที่หนึ่งแค่ค่อยเดินก่อนอันดับแรกจากนั้นแล้วก็กระโดดไปเลยเอ้ยถึงไหมชั้นที่6โอ้ยหล่นชั้นที่5นะครับโอ้ไอ้เจ้าหมีหล่นชั้นที่5ต่อมาก็คือไอ้เจ้าช้างนะครับทุกคนช้างปีศาจโอ้ช้างเป็นไงช้างวิ่งวิ่งสเต็ปการวิ่งนี่โอ้ยโดนเหมือนวิ่งขาเป๋เลยโอเคไอ้ช้างก็อยู่ชั้นที่6นะครับและตัวสุดท้ายนะครับไอ้เจ้าแกคือใครวะเนี่ยเฮ้ยแกคือใคร มันคือตัวอะไรเอ่ยไอ้ตัวเนี่ย ไอ้เจ้านี่อ๋อคือวัว มีวัวด้วยเหรอโอเค จืบมาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้าวัวนี่จะสามารถกระโดดได้ถึงชั้นที่เท่าไรเอ่ยว่าแต่ตอนนี้สูงสุดอยู่แค่ชั้นที่6นะครับส่วนมากเลยแหละอยู่ที่ชั้นที่6กัน กระโดดสูงเท่าๆกันโอ้แต่ว่าไอ้ตัวนี้วิ่งช้ามากๆเจ้าวัวเอ้ยเหมือนกบเลย3 2 1ไปเลยถึงไหมถึงไหมชั้นที่6กระโดดถึงชั้นที่6แต่ว่าหล่นมาชั้นที่3โอ้ อะไรวะเนี่ยฉันไม่ยอมฉันอยู่แค่ชั้นที่3เองเหรอเนี่ย และแล้วนะครับผู้ที่ชนะนั่นก็คือนี่เลยนะครับเพียบเลยผู้ที่ชนะของเราโอ้โห กระโดดได้แบบว่าเท่ากันแทบกันทุกตัวเลยนะครับทุกคนแต่ว่าระยะการวิ่งนะครับวิ่งช้านะครับโอเคงั้นขอเก็บมันหน่อยแล้วกันนะครับมาได้เวลาที่ฉันจะเก็บพวกแกแล้ว <laughs> ขอเก็บไอ้เจ้าลิงก่อนขอต่อยหนึ่งทีในโอ้โหกระเด็นเลยไอ้เจ้าโคอาล่าขอต่อยเอาไม่โดนขอต่อยหนึ่งทีโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยนะครับไอ้เจ้าสลามนี่แน่ นี่แน่ ไปไหนแล้วหายเลยเอ้ยไอ้เจ้าหมีหมีบ้าอะไรขายาวขนาดนี้เนี่ยโอ้ยฉันคือหมีกลายพันธุ์ไงเรา อ่ะต่อมาก็ขอทีบหน่อยไอ้เจ้าวัวขอทีบหน้าไปหนึ่งที ต่อมานะครับนี่คือผู้ชนะของเรา เดี๋ยวเราเอาตัวอื่นๆนะครับมากระโดดดูหน่อยซิว่าจะสามารถกระโดดได้สูงกว่านี้ไหมเอ่ย ในเรื่องของ catnap ไม่สามารถกระโดดได้ทุกตัวเลยนะครับทุกคน งั้นเอาตัวฮักกี้ดีกว่า เรามีหลายเวอร์ชันนะครับอ่ะนี่ไอ้พวกฮักกี้ต่างๆนะครับ ในแก๊งของ poppy playtime นะครับว่ามันจะสามารถกระโดดได้ทั้งหมด สูงเท่าไหร่ ชืบจืบอ่ะเอาประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มจากฮักกี้ตัวแรก จืบฉันคือหุ่นยนต์ฮักกี้นี่เป็นไงการวิ่งของฉันวิ่งแบบว่าขาเป๋ กระโดดอะจึงเอาเฮ้ยเอ้ยกระโดดไม่ขึ้นโอ้โหอันนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะครับโอ้โหก็นี่แค่กระโดดแล้วเนี่ย ฉันกระโดดได้แค่นี้แหละจ้า ตัวต่อมานะครับเป็นไอ้ฮักกี้อะไรวะเนี่ยเหมือนกระดาษเลยนะครับทุกคน ชืบ เหมือนพับจากกระดาษเลยนะเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยชึบชึบวิ่ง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 จากนั้นก็กระโดดเอ้า เหมือนกันเลยโอ้โห ไอ้ฮักกี้ตัวนี้ก็เหมือนเพื่อนๆนะครับต่อมานะครับก็จะเป็น Mommy Long Legs นะครับร่างแบบว่าหลากสีนะครับอู้ร่างนี้โคตรเท่เลยไปเลย Mommy Long Legs กระโดดได้ไหม ชึบวิ่ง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  วิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แต่ก็กระโดดจึงเฮ้ยกระโดดไม่ได้เลยโอ้โหผมกดกระโดดแล้วนะครับแต่ว่ากระโดดไม่ได้ต่อมาก็จะเป็นไอ้เจ้าฮักกี้ร่างพิซซ่า โอเค มาฉันคือร่างขนมที่รวมพิซซ่าฮอทดอกมาหมดทุกอย่างเลยได้เวลาฉันจะโชว์ให้ดูไอ้พวกกระจอกเอ้ยฉันจะกระโดดแล้วนะดึงอะดึงโอ้โหฮักกี้ ฮักกี้จะบอกนะว่าทุกตัวเลยไม่สามารถกระโดดได้ไอ้ตัวนี้กระโดดได้ไหมไปเลยเพื่อนจืบจืบจืบวิ่งแบบนี้ ถ้าทางวิ่งแบบนี้ผมว่าไม่สามารถกระโดดได้แน่เลยอะจึงโอ้โหจริงด้วยเอ้ยอันนี้ล่ะลองวิ่งนิดนึงแล้วกระโดดจึ๊บจึ๊บจึ๊บกระโดดกระโดดกระโดดโอ้เหมือนกันเปียบเลยโอ้โหถือว่าไอ้ฮักกี้นี้ไม่สามารถกระโดดได้นะครับทุกคนลองกระโดดแล้วอันนี้ก็เอาเหมือนตัว นู่นเลยนะครับขนม เอาเป็นว่าแก๊ง zoonomaly กระโดดได้แค่ชั้นที่6นะครับทุกคนโอเคอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย